สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องไทย p.channel นะครับวันนี้พบกับผมในเรื่องการกำจัดหนอนที่ต้นมะเขือเทศครับต้นมะเขือเทศก็มีศัตรูนะครับและศัตรูตัวร้ายอีกชนิดหนึ่งของต้นมะเขือเทศก็คือหนอนนี่ครับหนอนมากินผลมะเขือเทศรวมทั้งใบและลำต้นทำให้ต้นมะเขือเทศเสียหายจำนวนมากเลยครับเรามาดูต้นมะเขือเทศต้นนี้กันเลยครับที่หนอนเข้าทำลายใบเริ่มแห้งแล้วครับแล้วก็ใบพุนๆโดนหนอนกัดกินเข้าไปครับเห็นไหมครับเนี่ยและกำลังติดผลเต็มเลยครับผลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับดูด้านล่างนี่ครับผลเบ้อเริ่มเลยครับนะแล้วดูนี่ครับ ผลของหนอนเข้าทำลายผลของต้นมะเขือเทศเห็นไหมครับรูใหญ่ๆแบบนี้เลยครับเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าเป็นตัวหนอนเข้าทำลายเดี๋ยวเราดูนี่กันเลยครับ เห็นตัวหนอนตรงนี้ไหมครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับตัวเบ้อเร่อเลยหนอนแบบนี้นะครับเข้าทำลายพืชผลทางการเกษตรของเราอย่างต้นมะเขือเทศแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ใบไหม้ ใบเป็นรูแบบนี้นะครับเพราะว่าหนอนแบบนี้กัดกินครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทำน้ำยากำจัดหนอนแบบนี้กันเลยครับ ในการกำจัดหนอนที่ต้นมะเขือเทศในวันนี้ผมจะใช้สารเผ็ดร้อนจำพวกพริกนะครับและที่เราเหลือใช้ภายในบ้านของเราเมื่อเรากินพิซซ่าหรือไก่ทอดก็จะเหลือซอสพริกแบบนี้ครับแล้วก็อีกตัวนึงนะครับเมื่อเรากินนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็จะเหลือพริกแบบนี้ครับในการกำจัดหนอนที่ต้นมะเขือเทศใช้สารเผ็ดร้อนแบบนี้ใช้ได้เลยครับแล้วผมจะใช้อีกตัวนึงครับเป็นตัวช่วยคือน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจานจะช่วยนะครับในการกำจัดหนอนได้นะครับเพราะว่าจะไปจับตัวหนอนทำให้หนอนนะครับถึงตายได้ครับเราจะมาทำกันแบบง่ายๆเลยครับโดยผมจะเตรียมน้ำไว้แล้วครับน้ำเปล่านี้นะครับจำนวนหนึ่งลิตรนะครับแล้วเราจะใช้พริกป่นนี้ครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ซอสพริกนี่นะครับจำนวนหนึ่งซองครับ ใส่ลงไปเลยครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นของเหลือใช้ภายในบ้านของเรานำมาใช้กำจัดหนอนที่ต้นมะเขือเทศได้แน่นอนครับ และอีกตัวนึงนะครับเป็นน้ำยาล้างจานครับช่วยทำสารจับใบได้เป็นอย่างดีและไปจับตัวหนอนได้ด้วยครับทำให้หนอนตายได้เช่นกันครับ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วเราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันครับ เมื่อเราคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำการกรองลงใส่กระป๋องป๊อกกี้เลยครับโดยผมจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นผ้าขาวบางครับ นี่ครับนำนิ้วลงไปแบบนี้เลยครับนี่ เราจะกรอกลงไปแบบง่ายๆเลยครับเพราะว่ากระป๋องในการผสมนะครับของเรามีปากอยู่ครับเราก็จะเทลงไปตรงนี้เลยครับ เราจะต้องกรองเอาเศษพริกออกนะครับเพราะว่าจะไปอุดตันหัวฉีดพ่นครับ นี่ครับแล้วเราก็ได้สารเผ็ดร้อนจากพริกทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ยังได้สารจับใบหรือว่าจับตัวหนอนของน้ำยาล้างจานไปกำจัดได้ทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการกำจัดหนอนที่ต้นมะเขือเทศกันได้แล้วครับเมื่อเราได้น้ำยากำจัดหนอนจากสารเผ็ดร้อนที่มีซอสพริกและพริกป่นในการกำจัดหนอนที่ต้นมะเขือเทศของเราแบบนี้นะครับเราฉีดพ่นไปที่ต้นมะเขือเทศได้เลยครับในการฉีดพ่นเราจะต้องฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำนะครับเพื่อกำจัดแมลงศัตรูพืชที่จะมารบกวนต้นมะเขือเทศครับ ถ้าเราไม่ทำลายหนอนนะครับหนอนก็จะกัดกินผลผลิตทางการเกษตรของเราหมดเลยครับ ฉีดพ่นไปทั่วต้นเลยครับ และคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ และตัวหนอนที่เราเจอแบบนี้นะครับนี่ครับตัวเป็นๆเลยครับ เราใช้สารเผ็ดร้อนตัวนี้นะครับฉีดพ่นไปเลยครับเดี๋ยวหนอนตัวนี้นะครับก็จะถึงตายได้ครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูครับหนอนตัวนี้เริ่มนะครับแสดงอาการแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ย ฉีดพ่นไปที่ต้นมะเขือเทศเลยครับ เราต้องฉีดพ่นให้ทั่วนะครับ น้ำยาล้างจานนะครับไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อเรานะครับเมื่อเราจะนำไปรับประทานเราจะต้องล้างน้ำกันก่อนนะครับสำหรับผลมะเขือเทศครับ และไม่ทำให้ต้นมะเขือเทศของเราเหี่ยวเฉาและตายนะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเจ้าวิไทย p.channel ครับผมในการกำจัดหนอนที่ทำลายพืชผลทางการเกษตรของเราอย่างต้นมะเขือเทศแบบนี้นะครับสารเผ็ดร้อนแบบนี้นะครับกำจัดหนอนได้แน่นอนครับเดี๋ยวเรากลับมาดูหนอนที่เราทำการฉีดพ่นไว้เมื่อกี้นี้ครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ไม่อยู่ตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวเราแหวกดูด้านล่างนี่ครับ อยู่นี่ครับหนอนหล่นไปด้านล่างแล้วครับแล้วก็ตายแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ไม่กระดุกกระดิกแล้วครับหนอนตายแล้วครับเมื่อโดนสารเผ็ดร้อนและน้ำยาล้างจานเข้าไปครับหนอนถึงตายเลยครับ